สวัสดีครับ สวัสดี FC เฮียต๋องซาว ทีมงานบ้านลำโพงทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ของวันที่2นะครับ ของ เจ้าแรกของวันที่2ที่ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บรรยากาศ ลมเย็นมากเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุด เบสเป็น 18 ลาตินนะครับ เสียงกลาง 12 นิ้ว
ตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยว
เราจะลองไปฟังเสียงกันดูนะครับ
จากเมืองร้อยเกิดลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญเดินดงน้ำตาสอบรักไม่ผ่านตกสังชานติดรอเรื่อยมา
เราไปดูกันนะครับว่า
ได
ชุด้นี้มีอะไรบ้างนะครับ
กอดแล้วเขาก็ลาฝากหยดน้ำตา
อันนี้เป็น 18 นะครับเบส 18 กลาง 12 นิ้ว
เต็มห้องดวงใจ
ชุดนี้สวยๆครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเฮียต๋องซาวด้วยนะครับ ตัวนี้ power 1 ตัวนะครับ